สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับ เชลซีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาจะฉลองปาร์ตี้กันอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เชลซีนะครับดูสิฮะ ด้านหลังของผมนะครับคือสนามเชลซีสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว บรรยากาศคึกคักกว่าทุกๆเกมกว่าทุกๆเกมที่ผ่านมาจริงๆนะครับปกติเนี่ยในช่วงตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง คุณจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้หรอกนะครับมันจะไม่ได้คึกคักมันจะไม่ได้หนาแน่นขนาดนี้ ถ้าเป็นเกมปกติแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยแฟนบอลเชลซีส่วนใหญ่นะครับจะไปรวมตัวกันอยู่แถวๆผับบาร์ใกล้ๆกับสนามครับแต่วันนี้เป็นวันพิเศษของพวกเขาจริงๆครับเป็นวันที่พวกเขาจะมาฉลองเป็นวันที่พวกเขาจะมาเก็บความทรงจำ เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับที่จะฉลองแชมป์อย่างสุดเหวี่ยงจริงๆนะครับเราก็จะเห็นความคึกคัก อย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ทางเบื้องหลังเนี่ยจะมีป้าย Home of the Champion ที่เราเคยถ่ายทำมาตั้งแต่ในเทปก่อนๆนะครับแต่ครั้งนี้ มันจะเป็นสีน้ำเงินลอนดอนจะเป็นสีน้ำเงินครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเก็บบรรยากาศอันสุดยอดที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์กันครับ
ครับผมห้องข่าวจากลอนดอนในช่วงแรกครับ พามาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรังเหย้าของสโมสรเชลซีครับ ตรงนี้เป็น ทางออกจากตัวสถานีฟูลแลมบรอดเวย์สเตชันนะครับ เดินเท้าออกมาก็จะเจอกับร้านขายของที่ระลึกร้านนี้ร้านแรกเลย ก็มี ของที่ระลึกอะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าพันคอประจำแมตช์นะครับหรือว่าผ้าพันคอของเชลซีเอง แล้วก็แน่นอนครับตอนนี้พวกเขาคือ Champion of England นะครับทุกๆอย่างของสินค้าแบบนี้เนี่ยก็จะตกแต่งแล้วก็สกรีนดีไซน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นลวดลายของคำว่าแชมเปี้ยนครับ เราก็จะเห็นมีเสื้อยืดด้วยนะครับเสื้อยืดแบบว่ามีคำว่าแชมเปี้ยนมีถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ บ่งบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาเป็นแชมป์ฤดูกาลไหนนะครับ 2016 ถึง 2017 นะครับเสื้อยืดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ตัวละ10 ปอนด์นะครับแต่ว่าถ้าไปซื้ออีกร้านหนึ่ง ที่อยู่ข้างๆตรงประตูบริทาเนียเกตเนี่ย ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนั้น จะเป็นสินค้า Merchandise Official เลยนะครับที่ Connect กับทาง Shop Store ของสโมสรนะครับก็จะแพงกว่าในราคาปกติทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ15 ปอนด์นะครับ เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อที่เราไปถ่ายทำกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า สิงโตน้ำเงินครามนะครับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ คว้าแชมป์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ตั้งแต่ยังไม่รูดม่านปิดฉากเลยนะครับ พวกเขาคว้าแชมป์ได้แล้วก็ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้เป็นวันสีน้ำเงินจริงๆในทุกๆมุมทุกๆภาพแห่งชีวิตนะครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับเป็นสิ่งที่วิเศษจริงๆนะครับ ปกติแล้วนะครับสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเป็นสนามที่ ไม่ได้คึกคืนมากมายขนาดนี้นะครับ เวลาเกมเหย้า แล้วในช่วงที่เชลซียังไม่ได้แชมป์เนี่ยสำหรับฤดูกาลนี้ก็ ผู้คนก็จะไม่ค่อยได้จับจองพื้นที่บริเวณแถวๆสนามกันมากมาย อย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ทางเบื้องหน้านะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันที่ฉลองแชมป์ และเป็นวัน สุดท้ายของฤดูกาลด้วยนะครับ ทุกอย่างมันก็เลยพิเศษหมดเลย นะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของสนามเชลซีนะครับมายืนแจก Match Day โปรแกรมด้วยนะฮะ ไม่ต้องซื้อครับ แจกฟรีนะครับโรมันอับราโมวิชจัดให้ครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ก็เป็นหน้าปกที่มีรูปของอันโตนิโอคอนเต้ นะครับยืนกอดคอร่วมกับ ทางเชสฟาเบรกาสเนมยามาติสนะครับเป็นวันที่พวกเขาคว้าแชมป์ นะครับในเกมที่บุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็เอาชนะได้นะครับมีรูปของจอห์นเทอร์รี่ด้วย นะครับรวมไปถึงช็อตยิงประตูของทางมิชชี่บาชัวยี่นะครับประตูสำคัญที่พาเชลซีคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีก5สมัยนะครับ แล้วก็มีรูปของแฟนบอลนะครับก็คือเป็นผู้เล่นคนที่12นะครับ ก็ถือว่าแจกฟรีนะครับไม่ต้องซื้อไม่มีการต้องมาจ่ายตังอะไรนะครับสำหรับหนังสือโปรแกรมประจำแมตช์นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ปกติแล้วเนี่ยหนังสือโปรแกรมของเชลซีจะอยู่ที่3.50 ปอนด์นะครับแต่ว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเสี่ยหมีบอกว่าจัดให้นะครับตอบแทน แรงสนับสนุนแล้วก็ความจงรักภักดีของแฟนสิงห์บลูทุกคนนะครับ ส่วนนี้เป็นการจัดพิธีนะครับสำหรับการฉลองแชมป์ของทางเชลซีนะครับก็มีการตั้งเวทีเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนานานะครับจัดเตรียมช่างภาพผู้สื่อข่าวเอาไว้ตามจุดที่เหมาะสมแล้วก็เห็นควรนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ ประกาศชื่อของ บรรดาสตาฟโค้ชของทางเชลซีครับรวมไปถึงกุนซือด้วย มาเรียงแถวตั้ง กันให้เป็นระเบียบก่อนนะครับแล้วก็นำสู่ขั้นตอนการเอาถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับ มาตั้งอยู่บนเวทีนะครับตรงนี้แหละคือ part สำคัญเลย ก็เป็นแชมป์ที่ เชลซีคู่ควรครับเราต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า เชลซีนี้เล่น ต่อเนื่อง มาโดยตลอดนะครับ ตลอด38นัดเนี่ยเชลซีชนะถึง30เกมนะครับมากกว่าทุกทีม แล้วก็เสมอ3แพ้5นัดเท่านั้นนะครับยิงได้85เสีย33นะครับ มีผลต่างประตูได้เสียเนี่ยบวก52นะครับแต้มที่เก็บไปทั้งหมดคือ93แต้ม ในขณะที่อันดับ2นะครับอย่างสเปอร์เนี่ย อาจจะมีสถิติที่ดีกว่าในเรื่องของยิงประตูได้นะครับสเปอร์ยิงประตูได้ไปทั้งหมด86ลูกนะครับมากกว่าเชลซีอยู่1เม็ด แล้วก็เสียประตูน้อยที่สุดนะครับที่26ประตูนะครับ แต่ว่าในเรื่องของภาพรวม เชลซีทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ ซึ่งก็ต้องชื่นชมทางคอนเต้ด้วยนะครับที่ จัดสรรปันส่วนแล้วก็จัดระเบียบภายในทำให้ เชลซีเนี่ยกลายเป็นทีมแชมเปี้ยนของฤดูกาลนี้ไปครองนะครับ คอนเต้นะครับก็เดินแปะมือกับทางทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ แล้วก็มารวมกลุ่มกับบรรดานักเตะตัวสำรองนะครับที่ไม่ได้ลงเล่น ในเกมนัดนี้นะครับอย่าง บรรดาพวกเคิร์ซูมา นะครับ หรือว่าจะเป็นนาทิเนลชาโลบาอะไรแบบนี้นะครับ จุดเปลี่ยนเลยครับของซีซั่น เชลซีเนี่ยก็เป็นในเกมที่แพ้ต่ออาร์เซนอล วันนั้นเชลซีแพ้อาร์เซนอลไป 3-0 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิด กรณีที่ว่า คอนเต้เป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสมอสวอนซี 2-2 แพ้คาบ้านต่อลิเวอร์พูล 1-2 ครับแต่ว่าในระหว่าง เกมเนี่ย คอนเต้เปลี่ยนระบบการเล่นนะครับ มาเล่น 3-4-3 นั่นคือลงตัวทันทีและหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีของคอนเต้ไม่เคยมองกลับหลังเลยนะครับพวกเขาแพ้น้อยมากนะครับมาแพ้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ในวันที่ 5 มกราคมนะครับแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 นะครับแล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 แบบพลิกล็อกช็อกๆหน่อย นะครับ แล้วก็แพ้แมนยูไนเต็ด 2-0 นะครับแต่ว่านั่นคือการแพ้ทั้งหมด ของฤดูกาล 2016-2017 นะครับ ตอนนั้นพวกเขาชนะแล้วก็เสมอแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชนะเลยนะครับแล้วก็สร้างสถิติชนะถึง 30 นัดด้วยซึ่งคอนเต้เองก็บอกว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับเขาบอกว่า การคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็พร้อม ชี้ว่า ทางสิงโตน้ำเงินครามนักเตะทุกคนเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จได้แบบนี้หากนักเตะทุกคนไม่ทำงานหนักไปร่วมกับเขา นะครับ นี่คือภาพที่ทุกคนต้องการที่จะเห็นนะครับเชลซีทำงานหนักมาก แล้วพวกเขาก็เป็น King of England ครับ เป็นแชมป์ประจำฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับ ยิ่งใหญ่มากครับเชลซี พวกเขาสร้างสถิตินะครับเป็นสโมสรแรก ในหน้าประวัติศาสตร์ของลูกหนังเมืองผู้ดีนะครับที่เก็บชัยชนะต่อ1ฤดูกาลได้มากที่สุดครับ จำนวน 30 เกมครับ ทุกคนร่วมทำงานกันมาตลอด 10 เดือนครับ แล้วก็ทำให้เชลซีกลายเป็นทีมไร้เทียมทานนะครับ ชนะถึง 30 เกม แล้วก็แพ้ น้อยมากครับแพ้เพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นฮะ อย่างที่คอนเต้บอกนะครับไม่ง่ายเลยไม่ง่ายจริงๆครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมี 38 นัดคุณต้องเก่ง แล้วก็ต้องมีความแข็งแกร่งอึดอดทนตลอดทั้ง 10 เดือนเต็มๆครับ คุณจะเก่งเพียงแค่ 5 นัด 10 นัดแรกไม่ได้นะครับเหมือนกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ในช่วงต้นครึ่งแรกเลยนะครับสำหรับฤดูกาล แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โหเปิดตัวมาค่อนข้างสวยหรู top form มากนะครับหลายคนมองว่าน่าจะเป็นแชมป์ได้แต่กลายเป็นว่าแมนซิตี้ก็แผ่วไปเอง ส่วนเชลซีมีสะดุดนะครับสะดุดเสมอสวอนซีแพ้ต่อลิเวอร์พูลคาบ้านนะครับโดนอาร์เซนอลนำในครึ่งแรก อาร์เซนอลคอนเต้เห็นแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแท็กติกแล้วลองดูซิว่าจะเป็นยังไงแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยน จุด turning point ของ เชลซีอย่างแท้จริงนะครับ คอนเต้ให้สัมภาษณ์นะครับ หลังจาก จบเกมนัดนี้เขาบอกว่านี่คือความสำเร็จที่สุดมหัศจรรย์ของเชลซีจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆนะครับที่จะจินตนาการในวันสุดท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ฉลองคว้าแชมป์ลีกอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นว่าเราทำงานหนักจริงๆครับกับ ทีมตลอดทั้ง10 เดือนเต็มๆนะครับ ส่วนผู้ชายคนนี้นะครับเป็นวันพิเศษของเขา ตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมา 22 ปีนะครับ จอห์นเทอร์รี่ทุ่มเทมุ่งมั่น แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จครับ แล้วเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับจอห์นเทอร์รี่นำทีมเชลซี คว้าความสำเร็จมาอย่างมากมายนะครับทั้งพรีเมียร์ลีก 5 สมัย เอฟเอคัพ 5 สมัยครับลีกคัพก็ได้ ยูโรปาลีกก็เคยได้นะครับในปี 2012 ครับ เช่นกันกับทางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยก็คือได้ 1 สมัยเหมือนกันนะครับถือว่า เป็น นักเตะที่ยิ่งใหญ่มากนะครับของทางเชลซี ในวันสุดท้ายที่เขากล่าวอำลานะครับแน่นอนน้ำตาเขา ไหลลงอาบสองแก้มเลยนะครับเป็นน้ำตาลูกผู้ชาย วันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เขาต้อง สละ ตำแหน่งกัปตันทีมแล้วก็เดินจากไปนะครับ แต่ว่าก็จบลงสวยงามนะครับเพราะว่าทีมคว้าแชมป์ได้แล้วก็ยังมีลุ้นดับเบิลแชมป์ด้วยนะครับในเกม FA คัพที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับ เขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณ เจ้าของสโมสรโรมันอับราโมวิชนะครับขอบคุณแฟนบอลผู้จงรักภักดีขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับไม่มีกลุ่มคนพวกนี้ ก็จะไม่มีเขาในวันนี้นะครับรวมไปถึงขอบคุณครอบครัวที่น่ารักของเขาทั้งภรรยาโทนี่แล้วก็ลูกๆที่น่ารักด้วยนะครับที่เป็น คอยหนุนหลังให้กับทางจอห์นเทอร์รี่ให้กับเขามาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นช่วงท้ายนะครับสำหรับงานฉลองของทางเชลซีนะครับ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับเชลซีเหมาะสมแล้วนะครับ ที่จะเป็นทีมแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จ มากที่สุด บนแผ่นดินอังกฤษจริงๆครับ โดยนับตั้งแต่ปี 2004-2005 เป็นต้นมานะครับเชลซีถือว่าเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด บนแผ่นดินอังกฤษ ถ้านับจำนวนแชมป์รายการเมเจอร์แล้วเนี่ยยังมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำไปนะครับ และเขาก็เป็นทีมเดียวในเกาะอังกฤษด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ยุโรปครบทั้ง 3 รายการไม่ว่าจะเป็นยูโรเปียนคัพหรือว่าชปลนะครับคัพวินเนอร์สคัพแล้วก็ยูฟ่าคัพหรือว่ายูโรปาลีกนะครับคือยิ่งใหญ่มากครับ เอาล่ะนั่นคือทั้งหมดนะครับ ในช่วงของเราสำหรับห้องข่าวจากลอนดอนครับมา ดูความสำเร็จของทางเชลซีกันครับ